นี่ นี่ ตรงนี้ นี่ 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 มา ฟุตบอลถมนี่มา ไปนอนทางใน นอนทางใน เดี๋ยวพ่อจะถม นอนลงไป นอนลงไป เออ นอนไปเลย อ๋อ ฟุตบอลถมบอลแล้ว โอ้ โดนบอลถมแล้ว บอลไม่เห็นหน้าแล้ว โดนถมหมดแล้ว โอ้ ทำไมล่ะ ถมหมดแล้ว ย่า นี่ ไม่มีใครเห็นเลย โดนถมหมดแล้ว ถมอีก ถมได้อีก <laughs> ขึ้นไม่ได้ <laughs> เห็นแต่หน้า ไม่มีอะ โดนลูกบอลถมครับ ไม่มีใครเห็นเลย เออ ไม่มีใครเห็นเลย <laughs> ลุกไม่ได้แล้ว ลุกไม่ได้ นี่ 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 ถมขาหมดแล้ว
ข้อมือสีส้มค่ะ
เห็นแต่มือ อ้าว คนนี่มา
ข้อมือสีส้มค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เรียนเชิญผู้ปกครองและน้องๆ ที่เคาน์เตอร์บ้านบอลด้วยค่ะ น้องๆ ที่ใส่สร้อยข้อมือสีส้ม ขณะนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
อันนี้ห้ามไปทางนี้ เดี๋ยวเขาสไลเดอร์มา บอส ออกมา เดี๋ยวเขาสไลเดอร์ลงมานี่ เดี๋ยวมันจะมาโดนกัน ต้องไปขึ้นนู่น ต้องไปขึ้นนู่น บอส เราขึ้นทางนี้ ก็นี่ไง ขึ้นทางนี้ไง ไปใหม่ ไปขึ้นไปใหม่ ขึ้นไปทางนี้ เดี๋ยวขึ้นไปนู้น ไปแล้วครับ เราไปอีกรอบครับ รอบสุดท้ายแล้ว พ่อเหนื่อยแล้ว เราต้องหาทางไปที่นี่ให้ได้ ไปสไลเดอร์ตรงนี้ให้ได้ ไปทางไหน ไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ นี่ไปทางนี้นี่ ขึ้นทางนี้ เออ เดี๋ยวนะ รอพ่อด้วยนะ พ่อปีนไปด้วย เดี๋ยว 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 เดี๋ยว